โอ้โหพี่น้องมาดูฮะ อันนี้ ต้นหมี่ฮะลูกดกมากๆเลยฮะนะ ดูฮะลูกยังเขียวๆอยู่เลยนี่ เนี่ยลูกลักษณะเขียวๆนะก็ ลูกไม่ใหญ่นะ ลูก ประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณสักครึ่งเซนนะลูกใหญ่มันนะ นี่ฮะนี่นี่ โอ้เยอะจริงๆฮะเยอะจริงๆปีนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้ท่องไพรชมไม้ป่านะเล็กพามาชม ลูกของต้นหมี่นะ หลายคนคือเห็นแต่ว่าใบของใบหมี่เป็นแบบนี้นะ ดอกของดอกหมี่เป็นแบบนี้นะเล็กก็เคยถ่ายให้ชมแล้วนะ ต้นเล็กของต้นหมี่เป็นแบบนี้ต้นใหญ่ของต้นหมี่เป็นแบบนี้นี่ แต่วันนี้ พามาชม ลูกหมี่นะ ผลของเขานะว่ามีลักษณะแบบไหน ก็เป็นฤดูกาลที่เขากำลังออกลูกนะฮะนะ แต่ว่าลูกยังไม่สุกนะเดี๋ยวพาไปดูกันว่าลูกของเขาเป็นแบบไหนกันมาเดินป่ากันนะนะ เลาะตามริมรั้วริมป่ากันมาดู ไม้ผล ไม้ยอดนิยมนะสมุนไพรที่หลายคนกำลังตามหากันอยู่นะอยากจะได้ไปปลูกอยากจะได้ไปเพาะ ก็มีหลายคนที่สั่งจากน้าเล็กนะก็ส่งให้กันเยอะแยะเลย วันนี้เขาออกลูกฮะ โหลูกดกมากๆเลยฮะ ลูกก็เป็นมีลักษณะเป็นพวงฮะนะ เหมือนใครเคยกินลูกเอ่อ ลำดวนอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นพวงแบบนั้น สุกก็จะมีสีดำก็สามารถกินได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารนกฮะนกชอบมากนะ กลิ่นหอมมากนะ หอมเหมือนใบแต่ว่าหอมแรงกว่า นกไปกินแล้วก็ไปถ่ายมูลที่ไหนก็จะเกิดต้นที่นั่นฮะ ฉะนั้น ก็ขยายพันธุ์ง่ายนะโดยการเพาะเมล็ดนี่แหละนะ เกิดได้ทั่วทุกภาคของไทยเลยฮะนะ นี่วันนี้เห็นกันจะๆเลยว่าโอ้โห ลูกดกมากๆเลย เดี๋ยวน้าเล็กจะสอยให้มาดูกันใกล้ๆว่า ลูกเขาเป็นยังไง นี่ได้มาแล้วครับผมนี่คือ ลูกของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นพวงแบบนี้แหละ มีลายจุดสีขาวๆลองนึกถึงลูกมะเดื่อนะลูกมะเดื่อจะมีลายจุดสีขาวๆแบบนี้เหมือนกันนะ ทีนี้ เรามาดมดูกลิ่นนะอ่าเดี๋ยวน้าเล็กจะดมดูกลิ่นให้ดู อ่ะเบื้องต้นคือดมกลิ่นของใบเขาก่อน หอมฮะกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะ แต่บอกไม่ได้ว่าหอมเหมือนอะไรนะเพราะเขามีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาจริงๆแต่ได้หอมและชื่นใจนะ นี่แหละที่เอาไปทำสมุนไพรยาสระผมนะยานวดผมหรือว่าบางคนเอาไปทำสบู่ เพราะลักษณะพวกนี้เอาไปต้มแล้วก็จะมีฟองนะฮะ และมีกลิ่นหอม โอ้คุณสมบัติหลากหลายมากเลยนะ เดี๋ยวอันที่นี้มาดู เมล็ดของเขาไอ้ผลของเขา เนี่ย ผลของเขาก็จะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้นะ เท่าประมาณลูกปัดนั่นแหละนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะบีบ โอ้โหหอมแล้วนี่หอมแรงกว่าเยอะเลย ที่หอมแรงผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะ เขามีน้ำอยู่นะในน้ำตัวนี้จะมีกลิ่นหอม อืมน่าสนใจน่าสนใจ เนี่ยน่าเอาไปผลิตเป็น พวก กลิ่นน้ำหอมกลิ่นอะไรได้นะเนี่ย เนี่ย ถ้าเรารู้จักวิจัยกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เราก็ได้เห็น เนี่ย ลูกของ ต้นหมี่กันนะว่าเป็นแบบนี้เป็นพวงแบบนี้ ตอนนี้ลูกยังไม่ได้แก่นะ ถ้าลูกแก่ลูกสุก จะออกสีดำนะสีดำแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้ด้วย ถือว่าเป็นไม้หายากนะ ความต้องการสูง นี่ความต้องการของคนสูงเพราะว่า ทุกวันนี้กระแสของ เรื่องของ อ่า การใช้สมุนไพรในทำพวกยาสระผมสบู่อะไรเงี้ย แรงมากหลายคนอยากทำใช้เอง อยากมีปลูกที่บ้านเองนะ เพราะนั้นใครสนใจก็ทักมาได้นะ น้าเล็กพอจะหาให้ได้ ส่วนอยากได้เมล็ดเพาะ ก็ต้องรอนะต้องรอจนกว่าที่จะ เมล็ดเขาสุก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ